เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม 2025 หัวข้อ ติดตามผู้นำที่ดีเพื่อเป็นผู้นำที่ดี ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่ 16 ข้อที่ 24 24 พระเยซูจึงตรัสกับบรรดาสาวกของพระองค์ว่า ถ้าใครต้องการจะติดตามเรา ให้คนนั้นปฏิเสธตนเอง รับกางเขนของตนแบกและตามเรามา อ่านพระคัมภีร์ มัทธิว บทที่ 16 ข้อที่ 24 ถึง 26 24 พระเยซูจึงตรัสกับบรรดาสาวกของพระองค์ว่า ถ้าใครต้องการจะติดตามเรา ให้คนนั้นปฏิเสธตนเอง รับกางเขนของตนแบกและตามเรามา 25 เพราะว่าใครต้องการจะเอาชีวิตรอด คนนั้นจะเสียชีวิต แต่ใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เรา คนนั้นจะได้ชีวิตรอด 26 เพราะเขาจะได้ประโยชน์อะไร ถ้าได้สิ่งของหมดทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตน หรือคนนั้นจะนำอะไรไปแลกชีวิตของตนกลับคืนมา เนื้อหา การเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มักเกิดจากการติดตามที่ดี ตัวอย่างเช่น สาวกทั้ง 12 คนติดตามพระเยซูอย่างใกล้ชิดเป็นเวลา 3 ปีครึ่ง พวกเขากิน เรียน อธิษฐาน นอน และประกาศพระวจนะด้วยกัน จึงไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมหลังจากที่พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้ว ผู้คนรู้ว่าพวกเขาอยู่กับพระองค์ผ่านทางคำพูดและการกระทำของพวกเขา โดยมีพระเยซูเป็นผู้นำ และพวกเขาเป็นผู้ติดตาม ท่านอนุชนที่รัก สำหรับผู้นำที่ดีนั้น เขาหรือเธอต้องเป็นผู้ตามที่ดีเสียก่อน การขาดแคลนผู้นำที่ดีในปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นเพราะหลายคนไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ครู และผู้มีอำนาจเมื่อพวกเขายังเป็นผู้ติดตาม ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะผู้นำได้ดี ด้วยพระคุณของพระเจ้า ผมมีความรู้มากกว่าคุณพ่อฝ่ายวิญญาณของผมในพระเจ้า แต่ผมก็ยอมอยู่ใต้การนำของคุณพ่อจนกระทั่งท่านถูกเรียกไปสู่สวรรค์ ท่านเคยสอนผมว่าการเป็นผู้นำนั้นต้องมีการเสียสละ ดังนั้นเราทั้งสองจึงอดอาหารเป็นเวลาหลายสัปดาห์ในขณะที่เราเลี้ยงอาหารสมาชิกในคริสตจักรฟรีในระหว่างการจัดกิจกรรมต่างๆ ท่านสอนข้าพเจ้าถึงวิธีการทุ่มเทอย่างเต็มที่แม้ในยามที่ไม่มีแผนสำรอง เพื่อพระสิริของพระเจ้า แม้ในยามที่ท่านไม่อยู่ ผมก็ยังอดอาหารต่อพันธกิจทั้งหลายเพื่อให้สมาชิกของเราอยู่อย่างสุขสบายในการรับใช้ ท่านอนุชนที่รักของผม จงเป็นผู้ตามที่ดี เพื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ท่านจะได้เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ประเด็นสำคัญ เพื่อให้ท่านเป็นผู้นำที่ดีในอนาคต เริ่มต้นด้วยการเป็นผู้ตามที่ดีเสียก่อน